สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งจะเป็น บูย่าห์พาสซีซั่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ หน้าตาชุดจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ อ่ะ ของรางวัลก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เป็นชุดฟรีนะครับข้างบนนะครับ ระเบิดก็แจกฟรีก็น่ารักนะเซตนี้ ก็จะมีของผู้หญิง ประมาณนี้เลยนะ นี่มีรถ monster truck นะครับ skin ใหม่นะครับ แล้วก็เลเวลห้าสิบนะครับ ก็จะเป็นชุดผู้ชายนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าปรับแต่งเป็นยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้ขั้นแรกนะครับ อันนี้ปลดล็อกอันที่สองนะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะก็เท่ดีครับ น่ารักดีนะครับ อันนี้ก็มันเหมือนพวกเยลลี่นะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมาหน้าตาแปลกๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์นะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปแลกนี่ก่อนดีกว่า นี่ผมมีอยู่นะครับ อ่ะ เรากดแลกเลยนะ อ่ะ เราแลกมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปปลดล็อกนะครับ นี่ เราปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยครับ กดรับทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆ อ่ะ ตอนนี้เรารับชุดผู้หญิงมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเราจะชุดอยากได้ชุดผู้ชายก็อยู่ที่เลเวลห้าสิบนะเพื่อนๆ เลเวลห้าสิบเราจะใช้เท่าไหร่ อ่ะ ปลดล็อกอันนี้ไปเลยแล้วกันนะ อ่ะ เรามาถึงเลเวลเท่าไหร่ เราไปกดรับกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ตอนนี้เราถึงเลเวลห้าสิบสามนะเพื่อนๆ ก็เมื่อกี้เราซื้อแพ็คเลเวลห้าสิบมานะครับ ก็คราวนี้เราก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับ เลเวลร้อยห้าสิบก็จะเป็น skin นะครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋านะเพื่อนๆ กระเป๋าก็น่ารักดีครับ แล้วก็เลเวลร้อยสามสิบก็จะเป็นกระทะนะครับ คนถือก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยเป็นอาร์คนะครับ แม่นยำสองบวก magazine นะครับ แต่ลด reload นะเพื่อนๆ เลเวลเจ็ดสิบก็จะเป็น airboard นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูชุดกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆ อ่ะ ชุดอันนี้ขั้นแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่กระหมวก F ประมาณนี้นะ แมสปิดปากก็ ประมาณนี้เลย อันนี้ชุด อ่ะ นี่ อ๋อ เมื่อกี้ไม่ใช่เสื้อของมันนะเพื่อน อันนี้ประมาณนี้ นี่ ก็จะเรียบๆเป็นสีดำนะครับ ชุดนี้นะครับ อ่ะ แยก แยกเสื้อออกก็จะประมาณนี้ แมสก็จะประมาณนี้นะเพื่อน แมสสวยนะ เรียบๆดีนะเพื่อนๆ อ่ะ กางเกงรองเท้าก็ แบบนี้เลย ถ้าใส่ชุดเต็มก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูปรับแต่งดีกว่านะ อ่ะ เนี่ยปรับแต่งก็ ประมาณนี้นะ สำหรับผมเออ เนี่ย อันเนี้ยสวยนะ ทรงผมกับหน้ากากน่ารักดีนะครับ เสื้อก็สวยนะครับ อันนี้ก็จะดูเหมือนเอเลี่ยนเลยนะเพื่อนๆ ดูช่วงเสื้อนะ กับ กับหัวนะครับ ก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็เล่นแบบปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งเดือนนะครับ ไม่รีบนะครับ เพราะมันยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะครับ แบบที่จะรีบปลดล็อกนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะวันนี้ กิจกรรมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ บูย่าพาสตัวใหม่นะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับผม ก็สวยกว่าซีซั่นที่แล้วนะครับ มันก็ดูแปลกๆดีนะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ